เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า เสียงปริศนานะครับผมและผู้เล่าก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับเป็นผู้เล่าที่เคยฝากความหลอนไว้ให้พวกเราได้ตาตรึงกันไปแล้วหนึ่งรอบนะครับผมนั่นก็คือ พี่เอนั่นเองและพี่เอเล่าสนุกมากนะครับวันนี้พี่เอกลับมาอีกครั้งในเรื่องที่ยังค้างคากับเรื่องที่แล้ว กับรอบที่แล้วแต่เป็นเรื่องใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่เคยฟังเรื่องของพี่เอ๋รับชมฟังย้อนหลังได้ทางยูทูบนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เอ๋
สวัสดีค่ะพี่ก๊อต
ครับพี่เอ๋ครับแล้วตอนนี้พี่เอ๋โทรจากที่ไหนครับ
ที่ห้องพักค่ะกรุงเทพค่ะ
อ๋อที่กรุงเทพแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยครับพี่เอ๋เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเสียงปริศนาใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ครับเกิดขึ้นนานหรือยังครับพี่เอ๋
ประมาณ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีที่แล้ว
ค่ะ
เรื่องราวเป็นมายังไงครับพี่
เมื่อ4 ปีที่แล้วมันจะมีเหตุการณ์ระทึกเหตุการณ์หนึ่งใช่ไหมคะที่แบบ
ครับ
มันจะมีแบบไฟไหม้ห้างดังแต่มันเป็นตึกข้างๆห้างอะค่ะ
อืม
เหตุการณ์นั้นที่แบบเป็นข่าวอยู่หลายวันนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะแต่ว่าเอ๋ไปทำธุระก่อนเหตุการณ์
ครับไปทำอะไรครับพี่
ไปรู้สึกว่าไปทำธุระแต่จำไม่ได้คือมันนานหลายปีอาจจะไปซื้อของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไปทำธุระที่ห้างนั้นแล้วก็
อ๋อ ครับ
เราก็เดินทำธุระอะไรเงี้ยแต่แบบเอ้ยวันนั้นรู้สึกแบบว่าทำไมในห้างอ่ะมันแบบบรรยากาศมันแปลกๆความรู้สึกเองนะ
ครับ
มันจะมีแบบคนเดินแบบพลุกพล่านอ่ะแล้วแบบที่เหมือนรู้สึกแบบเขาเดินผ่านตัวเราไปอ่ะ
อืม
จริงค่ะแบบพุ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 บอย่างเงี้ยเออ
แบบนั้นเลยเหรอครับพี่เอ๋
ใช่ค่ะก็คือผ่านแบบไปเร็วมากอะแบบผ่านสายตาหางตาเราแล้วก็เดินแบบมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้เอะใจนะว่าจะมีแต่เราไม่ได้คือมันแบบมันความรู้สึกคือมันแปลกๆใช่ค่ะแล้วก็คือเหมือนแบบในห้างเนี่ยก็จะมีแบบเป็นฟันอะเป็นหมอกเป็นฟันแบบจางๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราความรู้สึกตาเราเห็นอย่างนั้นนะคะ
ฮะ และจริงๆมีควันในห้างไหมครับพี่ไม่มีแต่พี่เอ๋เห็น
ตอนนั้นยังไม่ไหม้ค่ะตอนนั้นยังไฟยังไม่ไหม้
ครับแต่พี่เอ๋เห็นเหมือนมีหมอกควันในห้าง
ใช่ใช่ค่ะมันจะฟุ้งลอยแบบในโซนตรงนั้นอะในโซนตรงที่เอกกำลังจะเดินไปวัดข้างๆห้างอะค่ะ
ครับ
ใช่
แล้วอาการของคนอื่นๆล่ะครับที่เดินอยู่ข้างหน้าพี่เอ๋เนี่ย
เขาเหมือนไม่เห็นเราคือแบบเหมือนแบบรีบมากอะค่ะเดินเข้าจากทางสกายวอล์กอะผุบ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 เข้าห้างอะ
ครับ ฮะ
ค่ะแล้วก็คือแบบเดินผ่านเราปุ๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ แต่ว่าความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนเยอะจังเยอะเยอะผิดปกติ แต่วันนั้นคนก็เยอะจริงๆนะคะคนที่แบบเป็นคนที่เขาเข้าไปตอนนั้นมันยังมีแบบเป็นทัวร์จีนทัวร์ตอนนั้นยังไม่เกิดโควิดไงคะ
ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นแหล่งแบบรวมคนที่แบบมาพักผ่อนมาซื้อของมาดูหนังมาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็จะคนเยอะแต่แบบความรู้สึกปกติเราก็คือมาห้างนี้เป็นประจำอยู่แล้วแต่มันไม่บรรยากาศมันไม่ใช่แบบนี้
ครับ
ค่ะแล้วก็คือเอกก็ เดินไปไหว้พระข้างๆห้างอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าเราทำธุระเสร็จแล้วก็เออ มาทำธุระก็คือไปไหว้พระขอพรดีกว่า ก็เดินไปไหว้แล้วก็คือเราก็ไปขอพรอะไรในโบสถ์นะคะในโบสถ์ในพระองค์ประธานใหญ่เนี่ย
ครับ
แล้วก็คือยังไม่กลับนะคะคือเสร็จจากการไหว้พระขอพรแล้วก็ นั่งถ่ายรูปตรงแถวโบสถ์อะค่ะ
นั่งขายรูปเหรอครับ
นั่งถ่ายรูปแล้วก็นั่งรับลมเย็นๆนะคะนั่งถ่ายคือถ่ายเองตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายแบบเซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือนานๆมาทีก็
อ๋อนั่งถ่ายรูป ครับ
ถ่ายรูปเก็บไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ที่จริงก็คืออยากจะนั่งแบบนั้นสักพักใหญ่ๆแต่ก็แบบ ก็มีเสียงอะค่ะบอกว่าเออเวลาของท่านหมดแล้ว กลับได้แล้ว
หือ
เป็นเสียงที่ก้องในหูเลยค่ะ
เวลาของท่านหมดแล้วกลับได้แล้ว
ใช่ค่ะ กลับได้แล้วคือ3 ครั้งพูดติดต่อกันแต่ว่าเสียงนั่นคือก้องและใสแต่เป็นเสียงของผู้ชายนะคะ
ครับ
ค่ะ
เสียงนั้น
ตอนนั้นเอ๋ไม่ได้เอะใจนะอืม
เสียงนั้นพี่เอ๋อย่าบอกนะว่า
ค่ะ
เป็นมีพี่เอ๋คนเดียวที่ได้ยินครับ
ใช่ค่ะคนเดียวแล้วตอนนั้นเอ๋นั่งคนเดียวจริงๆแล้วมันก็คือเราก็นั่งแบบดูนกดูไม้ดูโบสถ์ดูตรงนู้นตรงนี้แล้วก็นั่งแบบ ปล่อยอารมณ์แบบเออเย็นดีอารมณ์เย็นแบบลมเย็นพัดเย็นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับประมาณกี่โมงได้ครับพี่
อ่า5 โมงค่ะ5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
ค่ะ
ครับ
5 โมงเย็นแต่ก็ เอออกจากตรงจุดที่จะเกิดเหตุการณ์ประมาณ15 นาที
ครับ
ค่ะโบถ้าเอยังอยู่ในจุดของวัดน่ะก็คือจะเห็นเหตุการณ์หมดเลย
ครับ
เหตุการณ์ที่จะเกิดแบบไฟไหม้แล้วมีคนกระโดดลงมา
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเอกคือเอกฟังคำเนี่ยแต่ไม่ได้เอะใจนะว่าเราความรู้สึก กลับก็ได้มันเย็นแล้ว
ครับ
ค่ะ
พี่เอ๋ก็เชื่อในเสียงที่ก้องในหู
ใช่ค่ะ เชื่อแล้วก็แบบไม่ได้เอะใจอะไรเขาให้กลับก็กลับตามรู้สึกอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เดินกลับค่ะเดินออกจากวัดแล้วก็เดินแบบกลับทะลุเข้าห้างเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าต้องออกไปขึ้นรถที่ประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เดินตอนนั้นยังไม่เกิดเหตุการณ์เลยแบบคนก็เยอะแยะมากเลยตอนนั้นเพราะมันเย็นประมาณ5 โมง5 โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
แต่
แสดงว่า
ค่ะก็คือเป็นเสียงที่แบบก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะคือแบบเขาก็พูดว่าคือเราฟังอะได้เออเวลาของท่านหมดแล้ว
ครับ
กลับได้แล้ว
แสดงว่าอารมณ์เหมือนมีบางอย่างมาเตือนพี่เอ๋
พูดแค่นี้ค่ะ ใช่ใช่เหมือนแบบคือในวัดนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายพอสมควรค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อื้อฮ
แล้วเอกก็กลับมายืนรอรถเมล์นะคะตรงประตูน้ำตรงแถวแถวห้างนึง
ือ ครับ
ที่แบบดังๆอ่ะประมาณนั้นแต่มันก็จะเป็นช่องแบบ ทะลุไปห้างเนี้ยได้อะค่ะ
ครับ
เรายืนมันป้ายมันจะมองเห็นมันจะเป็นแบบมองเห็นฝั่งของอีกวัดวัดกับห้างอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็มันตอนยืนรอรถเนี่ยรถยังไม่มาใช่ไหมคะเราก็ยืนรอเอ๊ะมันเป็นแบบเป็นฟันนะคะฟันดำๆแล้วฟุ้งๆลอยมา จากหลังห้างตรงพันทิพย์นะคะ
ครับ
แล้วมันก็จะมีแบบเศษกระดาษที่ปลิวๆเป็นเขม่าใช่ตอนนั้นเราก็เอะใจแต่คือมันก็เป็นกลิ่นนะคะเป็นเรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นหนังมนุษย์ไหม้
ครับ เขม่า ครับ ครับ
คือติดจมูกเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนเลยนะเขาก็มองไหม้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น่าจะคงจะไฟไหม้แต่คงแบบมันเธอตอนนั้นยังเห็นฟันไม่เยอะใช่ไหมคะแบบเห็นแบบลอยๆมาบางๆเหมือนที่เราเห็นใกล้เคียงในห้างอะค่ะตอนที่เห็นจากตรงประตูน้ำนะคะ
เป็นควันลักษณะเดียวกันเลยเหรอครับ?
ใช่ค่ะคล้ายๆกับในห้างตอนที่เราเห็นก่อนที่จะไปไหว้พระอะค่ะคล้ายๆคือมันจะเป็นบางๆมาก่อน
ครับ ครับ แต่คราวเนี้ยของจริง
ตอนนั้น ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นของจริงค่ะ
ครับ
ประมาณ 17:40 อันนี้เริ่มเป็นของจริงแล้วค่ะ
ครับ โอ้โฮ พี่เอ๋จำเวลาได้ด้วยเหรอครับ?
แล้วก็คือ ได้ค่ะ
เรื่องเวลาพี่เป๊ะมาก เลย <chuckles> เป๊ะทุกเรื่อง
<laughs>
รอบที่แล้วก็เป๊ะมากเรื่องเวลาครับ อื้อฮื
<laughs>
อ
อ๋อก็นะ <laughs> ก็พอดีรถมาก็อีกก็ขึ้นรถก็คือกลับ
ครับ อะฮะ ครับ
แต่ยังไม่ถึงที่พักนะคะแต่ว่าก็เพื่อนก็โทรว่าเฮ้ยแกอยู่ไหนออกจากห้างแล้วหรือยังรู้ไหมว่าที่ห้างเนี่ยไฟไหม้อยู่อยู่ไหนอยู่ไหนอะไรเพื่อนเขาก็เป็นห่วง เราก็ตกใจโหเหรอเราออกมาไม่เท่าไหร่เองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็กลับมาถึงที่พักก็มาเปิดข่าวดู ก็เห็น ข่าวเห็นแบบ ไฟไหม้แล้วก็คือเห็นคนที่กระโดดลงมาค่ะ
ครับ
แล้วก็คือคนที่กระโดดลงมาเนี่ยมันจะมีจุดที่ว่า เอกจำเขาได้เพราะก่อนที่จะเกิดไฟไหม้ประมาณ1 ปีเนี่ยค่ะ
ครับ
ที่ห้างเนี้ยเขาจะมีการจัดอีเวนต์เป็นงานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของประเทศไทยกับต่างประเทศอะค่ะ
ครับ
และเอกต้องไปงานอีเวนต์นี้เพื่อทำการแสดงในชุดประจำชาติของต่างประเทศ
ครับ ชุดอะไรครับพี่
ค่ะวันนั้นก็ต้องคือค่ะ
ตอนนั้นพี่เอ๋ต้องใส่ชุดอะไรครับ?
เป็นชุดของ พูดประเทศได้ไหมคะ
ได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ
เกาหลีค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะต้องใส่ชุดฮันบกของเกาหลีชุดอันนี้ก็คือเพื่อนจากที่เกาหลีเอามาให้จากเกาหลีเลย
ครับ
ค่ะก็คือต้องใส่ทำการแสดงทางวัฒนธรรมบวกกับเพลงเคป๊อป
ครับ
คือเราต้องเต้นให้ผู้ใหญ่ดูอะค่ะทางตรงเวทีชั้นล่างของห้างนี้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ มันก็ตอนซ้อมนะคะตอนซ้อมอะไรเงี้ยเอกก็ตอนนั้นคือเอกไปงานคนเนี้ยไปงานเนี่ยคนเดียว แล้วก็คือแทบไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเพราะว่าเราซ้อมจากเวทีเสร็จใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ลงมาเดินข้างล่างในงานดูแบบป้ายดูแบบของที่ระลึกของดาราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีป้ายหน้างานที่คือเอ๋อยากถ่ายรูปตรงป้ายนะแต่เพื่อนไม่มีมาจะ ไหว้วานน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ เราก็เกรงใจก็มีเจ้าหน้าที่สองท่านเนี้ยเดินมา
ครับ
แล้วเอกก็วานให้เขาอ่ะคือ เจ้าหน้าที่คะช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะเพราะว่ามาคนเดียว คือหนึ่งในสองคนที่เป็นคนที่เสียชีวิตที่กระโดดอะค่ะ
ครับ
ก็มาถ่ายรูปให้
พี่เอ๋จำได้เลยเหรอครับ
จำได้ค่ะเพราะเขาทักเขาก็คือ พูดคุยกันพอสมควรนิดหน่อยนะคะแต่ว่า
ครับ
เขาก็กดให้ประมาณ3-4รูปเพราะเขาก็เหมือนแบบเดินดูแบบความเรียบร้อยภายในห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เขาก็กดรูปให้แล้วเขาก็ยังชมว่าโอ้คุณผู้หญิงแต่งตัวสวยงามมากเลยนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื้อฮือ
แต่คือเอ๋มองหน้าเขาเพราะว่าเราเรียกเขามาแบบคือเราก็เกรงใจไว้ว่าพี่เจ้าหน้าที่ช่วยกดให้หน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะเขาก็คือเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไป1 ปีใช่ไหมแล้วคือมาเกิดเหตุการณ์อันนี้ แล้วก็เฮ้ยมากลับมาดูในที่บ้านอะค่ะเฮ้ยในทีวีรูปขึ้นอะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ใน YouTube แล้วก็เข้าไปดูโอ้โหเฮ้ยทำไมคนนี้หน้าคุ้นจัง
ครับ
ก็คือกลับมานั่งนึก ก็คนที่เราเคยให้เขาอะวานให้เขาถ่ายรูปให้เรา
อืม
หนึ่งในสองท่านนะคือหนึ่งคนหนึ่งมีคนหนึ่งที่เคยถ่ายรูปให้เอ๋ที่คือเอาโทรศัพท์อะค่ะของเอ๋กดรูปให้
ครับ
ที่จริงมันก็ไม่ใช่หน้าที่ก็แต่วันนั้นคือเอ๋แบบขอร้องเลยค่ะแบบอยากได้รูปตรงจุดนี้ตรงแบบเป็นตรงใต้ทางเข้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮเป็นความบังเอิญที่อยู่เหนือความคาดหมายมากพี่เอ๋ <coughs>
ใช่ ใช่ค่ะคือเราก็ไม่นึกว่าแบบมันจะเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้หลังจากนั้นในภายใน1
ครับ
ปีใช่ไหมคะ
ครับ แต่ที่
เพราะว่าถ้าค่ะ
แต่ที่แน่ๆพี่เอ๋คือ สิ่งที่พี่เอ๋เจอวันนั้นน่ะ ถือเป็นลางบอกเหตุที่ดีมากๆเลยนะครับพี่
ค่ะ อืมก็น่าจะใช่
ครับ โอ้โฮ
ถ้าอยู่ณจุดนั้นก็คือคงแบบโอ้โหวุ่นวายมากอะค่ะ
ครับ โอ้โฮ
แล้วถ้าเราไม่กลับนะตามคำบอกที่ได้ยินเสียงบอกนะคือเห็นแบบเหมือนใน ที่เขาถ่ายคลิปอะคือแบบเราไม่ได้อยากเห็นอย่างนั้นไง
ครับ
แล้วก็คือเราก็มาอ่านรายละเอียดของข่าวว่าเขาก็คือโดนแบบไฟลวกหรืออะไรคือเขาทนไม่ไหวเขาเลยต้องแบบ กระโดดลงมาจากชั้นข้างบน
ครับ
คือกระโดดลงมาก็ไม่รอดอะค่ะ
เป็นโศกนาฏกรรมที่น่าหดหู่มากนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วคือภาพอะมันติดตานะคะภาพกับกลิ่นที่เราถึงเราไม่ได้เห็นทั้งหมดอะแต่มันติดตาเราเพราะว่าเราเคยเจอคนคนเนี้ยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็หลังจากที่ไฟไหม้ได้สองสามสี่วันเนี่ยเอกก็กลับไปที่วัดเหมือนเดิมไปทำบุญ
ครับผม ครับ
ค่ะ น่าจะเป็นบุญในช่วงสงกรานต์
ครับ
แล้วก็คือก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วคือแบบแล้วก็ส่องกล้องจากมือถืออะค่ะ
ครับ
ขึ้นไปตรงจุดนั้นอะจุดที่มีเกิดเหตุการณ์นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปแต่เราไม่ได้คิดว่ามันติดอะไรนะ
เฮ้ย
ถ่ายแบบเออถ่ายแบบ
พี่เอ๋
วิวตรงนั้นวิวสวยอะค่ะ
พี่เอ๋อย่าบอกผมนะว่าพี่ถ่ายติดอะไรบางอย่าง
ใช่ค่ะเอาแบบเอาตอนที่เรามาดูเราซูมรูปอะ
ครับ
เป็นค่ะติดจริง
ติดอะไรครับพี่
ๆติดเป็นแบบเป็นเงาดำยืนตรงหน้าต่าง
เป็นเงาดำเหรอครับ
ใช่ตรงจุดเกิดเหตุเลยแต่หนึ่งเงานะคะไม่มีสองเงาหนึ่งเงาแต่ดำ
ครับ ไม่ใช่คนใช่ไหมพี่
อืมไม่ใช่แน่นอนค่ะ
ครับไปตอนนั้นเวลาประมาณกี่โมงครับพี่
ช่วงกลางวันเลยค่ะ
ช่วงกลางวันเลยเหรอครับ
ไม่เย็นอันเนี้ย ใช่ค่ะกลางวันเลยค่ะ
ครับ
คือเอกก็ถ่ายแบบถ่ายตึกถ่ายวิววาดถ่ายอะไรเงี้ยแล้วก็แพนไปทางที่แบบเป็นตึกที่เกิดเหตุอ่ะ
ครับภาพชัดไหมครับ
ก็ลองกดเล่นๆเราไม่ได้คิดว่าจะติดนะก็กดแต่เราก็คือมองไปก็เออสงสารเขาอะคือแบบสงกรานต์เขาก็ไม่ได้กลับบ้านเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแต่เราก็คือทำบุญให้เขาก็นึกถึงเขาอะก็คือทำบุญให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพชัดไหมครับพี่เอ๋
ชัดค่ะเป็นรูปสีดำ
รูปยังอยู่ไหมพี่รูป
ยืนตรงจุด เป็น เออไม่แน่ใจนะ <chuckles> เพราะว่าเอ๋เปลี่ยนเครื่องหลายเครื่องมันอาจจะแบบไม่อยู่แล้ว
เหรอครับ ครับโอ้โฮ
และเอ๋น่าจะไม่ได้ลงในโซเชียลอะค่ะไม่ได้ลงเพราะว่าถือว่าเป็นภาพส่วนตัวก็เลยไม่
ครับ
คือเรื่องเนี้ยเอาบอกตรงเพื่อนที่โทรมายังไม่รู้เลยเอ๋ไม่เคยเล่าให้ฟังแต่เอ๋เล่าให้แม่ฟัง
ครับ
ค่ะเอ๋ก็ไม่เคยเล่าให้เพื่อนสนิทเลยอะไรฟัง
ครับ
เพราะว่าเขาอาจจะไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม แต่มันก็ไม่น่าเชื่อแบบมันจะแบบมันผูกโยงกับเราอะเนาะแบบเราเคยเจอเขาถึงจะไม่เคยแบบไม่ได้ถามชื่ออะไรเขามีป้ายแต่เราไม่ได้ดูนะจะไม่ได้ถามอะไรเขาแค่วานเขาถ่ายรูป
ครับ อืม
แล้วเขาก็เดินมาถ่ายรูปให้
เรื่องนี้ เรื่องนี้ดีมากครับพี่เอ๋มีการผูกเรื่องแล้วก็มี
ค่ะ
ประสบการณ์จริง แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นจริงสะท้อนให้เห็นอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายๆอย่างในเรื่องนี้ ดีมากครับพี่เอ๋
พี่อันนี้พี่ก๊อตดูข่าวไหมคะเรื่องนี้พี่ก๊อตดูไหม
ผมก็ตามอยู่ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
หดหู่มากครับ โอ้
ค่ะ
ขอบพระคุณพี่เอ๋มากๆเลยนะครับผมที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาเล่าเรื่องหลอนให้เราฟังอีกแล้วนะครับผม
ค่ะ เออยินดีค่ะพี่ก๊อต
โอ้โฮ ครับผมชอบเรื่องพี่ทั้งสองเรื่องเลยนะครับผมโอ้โฮเยี่ยมมากครับพี่เอ๋ขอบพระคุณมากเลยนะครับพี่
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะพี่ก๊อตั
ขอบคุณคร บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ